คุณตังได้สองกล่องนี้ ยังไงก็ต้องเอาน้องสกาวกลับบ้าน แต่อันนี้สิบสามต้องมาลุ้นว่าได้ตัวไหน แต่จริงๆแล้วอยากได้ Crybaby Crybaby โซเอา อันนี้น้องสกาวนะคะ
นี่
คุณติ้งได้ไหน
ต้องได้น้องหัวเหลือง
อ่า
ซัมเมอร์ซัมเมอร์
เดี๋ยวเราจะไปแกะให้ดู เดี๋ยวเราไปจ่ายตังก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปแกะให้ดูนะจ๊ะ เย่เลย
คือตัวนี้ ตัวนี้
ได้
ตัวนี้
อยากได้ตัวนี้ใช่ไหม อยากได้หมวกเหลือง เขาอยากได้หมวกเหลืองเหมือนเขา
ใช่ เพราะว่ามีหมวกเหลืองแล้วก็กระเป๋าสีเหลืองเหมือนกัน
เออ วันนี้เขามาธีม yellow
อ่า
อย่า อย่าดูการ์ดก่อนนะ
การ์ดยังไงมันอยู่ตรงไหน
ห้ามแอบดูการ์ดก่อน ก็คือหยิบซองออกมา
อับดะอย่างเงี้ยเหรอ
เออ หลับตาออกมา อุ๊ยเนี่ย
เฮ้ยแกะแกะ
ความใฝ่ฝันเลยอะ แกะกล่อง แกะกล่อง อย่าดูดิ
ไหนละการอ่ะ
เอา ดึงออกมา
ไม่มี ก็ดูตัวมันไปเลย
เออ อย่าดูการ์ดดิ การ์ดอยู่ในนี้ อุ๊ย
เห็นแล้วบ่
ฉันไม่บอก
ไม่ใช่หรอ
ฉันยังไม่เห็นอะ อันนี้นะ เรามาลุ้นกันว่าครูติ้งจะได้ตัวไหน เอ้ยชื่อ หลับตาหนึ่งสองสาม
คือหัวเราะ
อย่ามอง
คือหัวเราะเนาะ
โอ้
เฮ้ย จริงปะน่ะ
ย
ไม่ใช่ไม่
ไม่ได้ตัวหมวกเหลือง
ก็ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าอันนี้คือ
แต่ว่าได้ตัวหมาเหลือง แล้วก็ถือลูกบอลสีเหลือง
เออ
แทนที่จะเป็นหมวกสีเหลืองแล้วก็กระเป๋าสีเหลือง
ไม่แต่อย่างน้อยเราก็ได้เหลืองนะ
นี่นะคะ
อ่ะโชว์หน่อย
อันนี้ยังยังมีหมวกเหลือง
โชว์เข้ากล้องหน่อย
น้องชื่อลิลิออส
เออ
เอ้ยอ่านแล้วนะคะ
อันนี้เป็นความใฝ่ฝันของครูตั๊กเลยนะคะเนี่ย ที่จะได้น้องสกาว อ่า ยังไงฉันขอลุ้นสกาวก่อน
ได้เลย
อันนี้ก็ติดสติกเกอร์ฉ่ำ ปิดน้องฉันเนี่ย โอ้ย กาวโดนหน้าน้องเนี่ย อ่า นี่ <coughs> ยังไงครูตั๊กก็จะต้องได้สกาวแพนด้า แต่ว่าได้ collect ไหน เดี๋ยวดูก่อนนะว่าครูตั๊กชอบตัวไหน แม้มันจะหลับตา แต่ว่ามันคือสีแดงค่ะ
ชอบสีแดงเหรอคะ
ใช่ค่ะ แกะกล่อง แกะซอง และแกะการ์ด <laughs> ขายต่อไม่ได้ <laughs> ฟิลขาย เฮ้ย แต่จริงๆแล้วอะ เวลาเราเล่นกล่องสุ่มอย่างเงี้ย คนเล่นจริงๆคือ
อ้าวแล้วทำไมติ้งแกะเละอย่างเงี้ย
เขา เขา เขาเน้นอะไรรู้ป่ะ
สวยแล้ว
เขาเน้น secret นะพี่ติ้ง เพราะว่า
เอาก็ไม่ได้อยากได้ตัวนั้นเนาะ
<laughs> เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า secret อะ มันคือตัวถ้าเกิดว่าเอาไปขายต่อหรือว่าเอาแบบไปจำหน่ายอะไรเงี้ย
นี่
คือจะแพงมาก
อยากลงไปแก้แค้นน้องหมวกเหลืองเลยอะ
<laughs> เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าวงการ อุ๊ย ขอโทษค่ะ
วงการนี้
อันนี้มาแอบแกะที่โรงหนังนะคะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์
อืมเขาคงไม่ชอบ
ฉันบอกเลยนะว่าวงการเนี้ย หนึ่งไม่พอแล้วมันจะเรียกกันมาเยอะแยะ
เรียกกันมา
มากมาย
ได้แล้วค่ะ
ซองใหญ่ซองโตหลอกแล้ว อุ๊ย ขออนุญาตบีบ ทำไมมันมีแง่งเยอะจังวะ
ตัวนั้นหรือเปล่า
ตัวไหนอ่ะ
คือไม่รู้อะคือครูตั๊กชอบ
ทำไมพี่ติ้งไม่เอา
ที่มัน
ทุกตัวแต่
การ์ดมาเก็บไว้ในกล่อง
แต่ว่าครูตั๊กชอบสีแดง
อ๋อ
เรามาดูกันว่า
นี่ที่มันเป็นผมผมเนี่ย
เท่ากับเบิงสันวะ
นี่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 
อ๋อรู้ละ
ว้าว ตัวตัวที่น่ารักด้วย
เฮ้ย ตัวที่อยู่หน้ากองอะ
โอ้โ
บอแมน
ตัวที่อยู่
ห
บอแมน
ไม่ใช่เหรอ
บอบอ
อุ๊ยแต่อันนี้ก็น่ารั้กนะ
ตัวนี
แต่อันนี้ก็ชอบนะ
คือบัลเล่
อ๋อ ตัววัลเล่
แต่ว่ามัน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 มืด
แต่มันก็น่ารักนะ อันเนี้ย อุ๊ย นึกว่าตัวที่อยู่หน้ากล่อง
ตัวไหน
มันมีอ c เซสซอรี่อื่นอีกไหม อืมเห็นน้องเป็นกิ่งเป็นก้าง
หน้ากล่องเป็น
เป็นก้อน <laughs> ไหนคะ
หนีการ์ด
อันนี้โฟกัสหรือเปล่าพี่ติ๊ก
ทำไมการ์ดติ้งไม่วิบวับเลย
นี่ อันนี้คือน้องลูกรักของ Pop Mart นะคะ น้อง Skullpanda ความใฝ่ฝันของคุณตั๊กเลยว่าอยากแกะ Skullpanda สักหนึ่งคลิปนะคะ
อันนี้น้องชื่ออะไร
มันคือมันคือคอลเลกชันครบรอบ สิบสาม สิบสาม ปีของ Pop Mart ที่มันมีรวมตัวเอกของ Pop Mart ก็เรามาลุ้นกันดีกว่า เฮ้ย ตื่นเต้นจังเลยอะ แกะกล่องแกะซองและแกะการ์ด <laughs> แกะมันทุกอย่างนะคะวันนี้ แกะแล้วนะคะ แกะแล้วนะคะ ได้ตัวไหนก็เอาแหละตอนนี้ แต่ว่าคายเบบี้ก็อยากได้สกาวก็อยากได้
ทะเด มทะเดม รู้สึกยังไงบ้างคะ กลมๆเหลี่ยมๆ
รู้สึกมีตัวมีตน
<laughs>
แกะเลย ไปจุ่มแก้แค้นอีก
ไปแก้แค้นเนี่ยติ้งจะไปเอาน้องหมวกเหลือง
เฮ้ย
ว้าย น่ารักน้องหัวเหลืองนะคะ
นี่ไงหัวเหลืองเหมือนพี่ติ้งเลย
<laughs>
อะไรเอ่ย ได้สวีทบีนนะคะ แต่เขามีโซฟาด้วยนะอันเนี้ย อ่า
รู้ได้ไงว่ามีโซฟา
อุ้ยนั่งไม่ได้น้อง น้องนั่งไม่ได้ ก็ในรูปไง
อ๋อ
มันมีโซฟาด้วย
อ๋อ เอาโชกัสโชกัส อุ๊ย การ์ดน้องเลี่ยมมากเลยนะ
<laughs> การน้องเลี่ยม ครบรอบสี่สามปี แก้แค้นคุณลุงไปเอาอีกตัวดีไหมเนี่ย <laughs> โมโหอุ๊ย มีแบบกิมมิคแบบมีหนังสือพิมพ์
เอ้ยแต่ว่าตัวนี้ได้พับเยอะสุดนะ
ครบเยอะมาก เย่ อ้าว อะไรนะ อะไรบินบินนะ <laughs> ตัวนี้ไม่ค่อย เพิ่งรู้จักวันนี้แหละ สวีทบีน น้องสวีทบีนนะคะ ที่ได้มา นี่คือโชคชะตาของเรานะคะ ปีนี้ก็ <laughs> เออ ก็คำว่าสุ่มนะเนาะ สุ่มมันก็นะ นิดนึง อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายหัวคว่ำหัวตำ อันนี้วางไว้ยังไงก่อน สวีทบีนอ่านข่าวตัวเอง
พิง มันพิงไอ้นี่ พิงไว้กับโซฟาตอนเอาไปตั้ง
อ๋อ พิงอย่างนี้ feel อย่างนี้ อ่ะ อ่ะ ตัวที่คุณตั๊กได้ อ่ะ สรุปหน่อย สรุป feel feel เอามาเรียงกัน สองตัวนี้นะคะ
โอ
ฉนนที่ราคา
้
จุ่มละ สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ
แต่แต่ว่าน้องน่ารักมากเลยนะ
อ้าว พาน้องกลับบ้าน ครบสาม ความน่ารักสามท่านนะคะ ราคาไม่ใช่เบาๆนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็แกะกล่องจุ่มล้มละลายไปนะคะ ไปเมกาพลาซ่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็มาที่ต้นกำเนิดของเขาเลยก็คือเซ็นทรัลเวิลด์ Pop Mart
คุยเยตักกี้ได้
ไป ไปล่องเรือกันดีกว่า <laughs>
ได้หัวเหลืองก็ยังดีสักตัว
หัวเหลืองแค่ๆเธอก็ได้หมาเหลืองเนี่ย ไป เดี๋ยวเราไปหาข้าวเย็นกินกันล่องเรือหาความรู้บนเรือกันดีกว่า ริเวอร์ไซด์นะจ๊ะ แล้วเจอกันจ้ะ